เขาใช้ผมควบคุมหุ่นยนต์
อะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้ไอ้ดันเซ่
มาแล้วครับซุปเปอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
พี่หนุ่ยแบไต๋พร้อมด้วยคุณหลามและตังโช
ใครใครผมยกก่อนใคร
น่าสนุกนะครับวันนี้ผมอยู่ที่งาน Sport Day A I นะครับจากบริษัท Systronics นะครับบริษัทที่นำเข้าหุ่นยนต์ Unitree เข้าประเทศไทย คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เมื่อ robotic กับ เอ ไอ กลายเป็นเรื่องเดียวกัน หุ่นยนต์กับ เอ ไอ เนี่ยมันกลายเป็นร่างแบบ humanoid แบบกายมนุษย์สัมผัสเห็นได้ด้วยตาเลยทีเดียว และเขาจับมาแข่งกีฬากันแม่ครีเอทีฟสุดๆนะฮะต้องบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในไทยเลย แต่ถ้าเทียบระดับโลกนะครับเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง มีงาน World Humanoid Robot Game สองพันยี่สิบห้า นะครับณกรุงปักกิ่งนะครับต้องบอกว่าแข่งขันโอลิมปิกของหุ่นยนต์กันแบบจริงจังมากๆ และแบรนด์ Unitree ที่เข้าไทยวันนี้ก็กวาดไปถึง สิบเอ็ด เหรียญนะครับเป็นเจ้าเหรียญทองของการแข่งขันนี้เลยทีเดียวหุ่น เอช วัน และ จี วัน ที่คว้าเหรียญทองก็มาอยู่ที่นี่ วันนี้ผมจะได้เข้าแข่งด้วยเพราะว่าเขาใช้ผมควบคุมหุ่นยนต์ ว้าว ไปดูกันเลย เห็นบรรยากาศแล้วยิ่งตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าหุ่นยนต์ที่มาในประเทศไทยครั้งนี้จากบริษัท Unitree ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทผลิตหุ่นยนต์ระดับโลกแล้วเนี่ยมี สี่ รุ่นด้วยกันเลย รุ่นแรกก็จะเป็นสไตล์สี่ขาเหมือนน้องหมานะครับ ชื่อว่า Unitree Go ทู แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดเพิ่มล้อมา เรียกว่า Go ทู ดับเบิลยู นะครับ อันนี้จะสะเทินน้ำสะเทินบกได้มากขึ้นนะครับ ผ่านจุดกีดขวางหรือว่าอะไรที่เป็นงานยากๆในการเคลื่อนไหวได้อย่างดี แล้วก็แน่นอนมีหุ่นสไตล์ humanoid ดูร่างกายเป็นคนเลยนะครับ ก็คือมีแขนขา มีหน้าตา Unitree เอช วัน สำหรับตัวใหญ่ แล้วก็ Unitree จี วัน สำหรับตัวเล็กกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนแหละผมได้ควบคุม Unitree จี วัน ด้วย แล้วก็รวมถึง Unitree Go ทู น่าสนใจมากๆ การแข่งขันครั้งนี้มีสีสันจริงๆฮะ
ฝั่ง Red Team กับ Blue Team นะครับ ส่งบอลมาจากประตูครับผม Blue คนแรกนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับซุปเปอร์สตาร์เข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
และ
พร้อมแล้วยิงเข้าไป เข้าไปอีกหนึ่งลูกครับสองประตูต่อศูนย์ครับ Blue Team
อ่าแน่ <laughs> นี่มุกนี่ อ่ะ
ไอ้ไอ้ดันเซ่ เดี๋ยวต่อยเลยเอาตอนนี้ต่อยเลย
พี่หนุ่ยแบไต๋พร้อมด้วยคุณหลามและ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
โอ้โห
พี่หนุ่ยกับพี่หลามนะครับ อะไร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 ต่อยมวยเปล่าต่อยมวยเปล่า เอาเปล่าเปล่าเปล่า อะไรเนี่ย เฮ้ย
เตรียมตัว ระวัง
หมดแล้ว
วนแล้ววนแล้ว
เมื่อเมื่อสักครู่นี้หุ่นยนต์ผมแพ้เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ มันฝืดกว่านิดนึงเลยแพ้ไป
มีที่ไหนแล้วน้ำมันเครื่อง
ไม่มีอยากจะบอกว่าแข่งกีฬาหุ่นยนต์ไม่ต้องแต่งตัวขนาดนี้ก็ได้
แหม เขาเรียกว่าเหมาะกับสถานการณ์
ถือไม่หน่อยถือไม่
นี่วันนี้แข่งกีฬามา
ฮะ
ไม่คิดจะแต่งตัวอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
มีอยู่ชุดเดียว ชุดฟอร์ม
แม่น่าสงสารจริงๆ
โอเค
ดีใจดีใจแต่ว่าวันนี้พี่หลามมาแข่งกับผมก็ งานยากสำหรับเขาแล้วเพราะว่าผมมันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วผมมันดีกรีนักกีฬามีเหรียญละ
ผมจะไปกังวลอะไรผมแพ้มาแล้วถ้ารอบนี้ผมชนะมันนะผมมีแต่บวก
ก็คือหมุนแล้วขึ้นมา ไปไหนเล่าเดี๋ยว
เข้าเส้นเข้าเส้น
เส้นอยู่นี่ ใครใครยกก่อนใคร ผมอยู่กับ ซี อี โอ ของ Systronics นะครับคุณอัศวรรณเรื่องชูพี่โย่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Unitree นี่หุ่นก็ไม่ถูกนะฮะ
ใช่ครับ
ผมติดตามราคาอยู่ล้านหนึ่ง
ใช่ครับ
พอพูดเรื่องราคานี่ผมเห็นแววตาพี่พี่พี่โย่งรู้สึกเหมือนเคยเจ็บมาก่อนใช่ไหม
เอ่อจริงๆตัวละเจ็ดล้านเราก็เคยซื้อมาแล้วครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้มันถูกลงอ่ะ
ใช่ครับ
ตัวใหญ่สุดสาม
ใช่ครับ
นะแพงสุดเนี่ยคือสามล้าน
ตอนนี้สามใช่ครับ
แล้วก็ตัวกลางประมาณล้านหนึ่งแต่ถ้าหุ่นที่เป็นสี่ขาเหมือนน้องหมา
ใช่ครับ ก็ประมาณแสนกว่าบาทถึงถึงถึงห้าแสน
เอ้าก็เป็นไปได้แล้วสิเป็นไปได้แล้วสิ
ใช่ครับ ถ้าเป็นตัวหุ่นยนต์ dog robot นะครับใช่ครับครับผม
อ่า ที่มาที่ไปของการเอาหุ่นตัวละหลายๆล้านมาแข่งกันวันนี้คืออะไรฮะ
จริงๆเรามีมากกว่าที่โชว์อีก
อ่าอ่า
<laughs> แต่อันนี้เอามาส่วนเดียวนะครับ
อืมนี่ขิงซะหน่อย
<laughs> ขิงนิดนึง
นี่
อ่าผมผมย้อนนิดนึงแล้วกันว่าทำไมต้องเป็น humanoid
ฮะ
และเรามีหุ่นยนต์อย่างอย่างที่คุณหนุ่ยว่าเนี่ยมานานแล้วแต่ทำไมมันไม่ฮิตหรือว่ามันไม่
ใช่
ไม่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วณตอนนี้นะครับ
อืม
คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยออกแบบมาเพื่อมนุษย์
อืมถูก
นะออกแบบเพื่อมนุษย์ เพราะนั้น มนุษย์เนี่ยเอ่อเราทำงานเนี่ยมันจะมีอยู่งานอยู่สี่ห้าอย่างผมผมบัญญัติว่าสี่อย่างแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ที่มนุษย์เนี่ยไม่อยากทำ
อืม
คือหนึ่งเหม็น
อืมเหม็นไม่อยากทำแน่
เหม็นไม่อยากทำ
ขยะ
ขยะหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ครับ
งานแยกขยะคัดกรองอะไรต่างๆจะรู้สึกติดเชื้อไงอืม
ครับใช่ครับ สองร้อน
อ๋ออ่ะแน่นอนอากาศร้อนทำให้ขี้เกียจฮะ
ใช่ครับ
อ่า
สามตรงข้ามกับร้อนคือหนาว หนาวมากไม่สามารถทำงานได้
อืม อ่า อ่ะอันนี้เห็นด้วยแม้เมืองไทยไม่ได้หนาวมากแต่พอเข้าใจ
ใช่ครับ สุดท้ายก็คือเสี่ยงอันตรายครับ
อ่าจริงจริง
งานที่เสี่ยงอันตราย เพราะฉะนั้นสี่อย่างนี้นะครับ เราพยายามที่จะเอาหุ่นยนต์เนี่ยมาทำแทนมนุษย์มานานแล้ว แต่วันนี้นะครับพอเรามี เอ ไอ ขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันทำให้การพัฒนาหุ่นยนต์เนี่ยมันก้าวกระโดดครับ
อืมจริง
จากเดิมเนี่ยที่หลาย ๆสำนักเนี่ยคาดการณ์ไว้ว่านะครับ humanoid เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยสักประมาณปี สองพันสามสิบห้า
ครับ
ตอนนี้มันจะเร็วขึ้นแล้ว จากอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยตอนนี้มันจะเหลือแค่
อืม
สองถึงสาม ปีแค่นั้น
โอ้น่าสนใจ
ใช่ครับ
งั้นต้องเจาะเรื่องแนวทางการพัฒนาเพราะว่า
ครับ
Unitree เนี่ยมอบหมาย Systronics เป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทยที่จัดจำหน่าย
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
หุ่นยนต์ที่ขึ้นหิ้งว่าระดับโลกแล้วนะครับ Unitree นี่เป็นบริษัทใหญ่ในจีนกำลังจะ
ครับ ครับผม
ไอ พี โอ
ใช่ครับ
Systronics ก็จะ ไอ พี โอ ในตลาดไทยเหมือนกัน
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้
ใช่ครับ
ฉะนั้นโดยภาพเนี่ย การการขายวันนี้
ครับ
มันคงขาย เป็นพื้นฐานไม่ได้มันจะต้อง
ครับ
on top ด้วย service
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ System Integrate หรือการเชื่อมระบบเข้ามาเพื่อสั่งให้หุ่นทำอะไรได้มากกว่า
ครับ ใช่ครับ
ความ basic พื้นฐานเนี่ยมันน่าจะเป็นงานอะไรได้บ้างครับ
ใช่ครับ อ่า อย่างแรกเลย เอ่อ เอาง่ายๆก่อน อย่างเช่นงานบริการต่างๆ
อืม
เช่น ตอนเนี้ยผมคุยกับร้านสะดวกซื้อเจ้าหนึ่งรายใหญ่ของประเทศไทย
อืมอืม
ปัญหาก็คือ การส่งของจากที่ร้านเนี่ยไปที่คอนโด บนคอนโดต่างๆนานานะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นปัญหามาก ก็จะเอาหุ่นยนต์เนี้ยเข้าไปแก้ช่วยแก้ปัญหานี้
ครับ
ไม่ใช่ทดแทนคนนะครับ
ฮะ
เพราะคนไม่อยากทำ
ถูกอ่าถูก
คนไม่อยากทำ แล้วก็หาคนทำยากมากนะครับ
อ่า อืม
กับโรงงานประกอบรถยนต์ใหญ่อีกโรงงานหนึ่งนะครับ
อืม
การที่เขาใช้ humanoid เข้าไปแทนที่เนี่ย เขาไม่ต้องเปลี่ยนแปลงการออกแบบใดๆที่คนคนมนุษย์ทำอยู่เดิม
อืมอืม
เขาสามารถเอาหุ่นไป replace ไปทำแทนได้ทันที ซึ่งตอนนี้ปัญหาแรงงานเนี่ยนะครับ
อืม
ยิ่งตอนนี้เรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าพรมแดนชายแดนต่างๆอ่าเราหาแรงงานยากขึ้น
พรมแดนชายแดนต่างๆเนี่ย แรงงานยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้น กลุ่ม robot พวกนี้เมื่อราคาถูกลงอาจจะเป็น สาม ตัวล้านอย่างอย่างที่คุณหนุ่ยว่าเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับใช่ครับ
อืมคณะปิดท้ายฮะแนวทางการพัฒนา
ครับผม
ต่อยอด
ครับ
จาก Unitree ไม่ว่าจะเป็นโมเดลต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันเก่งขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องรู้อะไรฮะเราถึงจะทำสิ่งนี้ได้
อ๋อพื้นฐานก็คือทางด้าน IT และ Coding
อืม
นะครับ ซึ่งพวกนี้จริงๆเป็นโอกาสของของคนไทยนะครับ แล้วก็นักศึกษาไทยด้วย
อืม
เพราะตอนนี้อย่างหุ่นที่เราพัฒนาอยู่เนี่ยเราไม่ได้ซื้อแอปหรือแอปพลิเคชันเมืองนอกนะครับ
อ่า
เราร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
อืม
ส่วนผลงานหุ่นยนต์ที่เรียกว่า FIBO นะครับ
อ่า
ตอนนี้ FIBO นะครับเเป็นคนทำซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันในการใช้งานของหุ่นยนต์ทั้งหมดเนี่ย
นี่
ให้กับเรา
นี่
และเป็นฝีมือคนไทย
สุดยอดและฟีโบอยู่กับสังคมไทยมาสามสิบปีแล้วนะฮะอันนี้ถือว่าถึงใจมากในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
และ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
เพราะนั้น value จริงๆของงานหุ่นยนต์อาจจะไม่ได้อยู่ที่ฮาร์ดแวร์หรือตัวหุ่นยนต์เลยด้วยซ้ำไปครับ
ครับครับ
อยู่ที่แอปพลิเคชันหรือแอปตัวนี้ที่เราทำและและขายนะครับแต่อนาคตมันจะมากไปกว่านั้นเราอาจจะไม่ได้ซื้อหุ่นก็ได้ครับเราอาจจะจ่ายการใช้งานหุ่นยนต์เนี่ยเป็น
อืม
subscription
อ่าสมัครสมาชิก
สำหรับสมาชิก
ก็เหมือนเช่าเช่าใช้
เช่าใช้แล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนหรือรายปีนะครับมีอัปเดตให้อะไรให้ตามตามแล้วแต่ปีที่ทำ
อืม
subscription กันไป
อ่ามันเชื่อมกับ
ประมาณ
ChatGPT ได้ไหมเพื่อให้มันมีเสียงพูดเจ้ยแจ้วออกมาตาม เอ ไอ เรา train ไปแล้ว
อนาคต ChatGPT หรือว่าโมเดล training ทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในหุ่นทั้งหมดครับ
อืมอืมอืม
และพื้นฐานตอนนี้เราก็พัฒนาด้วยด้วยด้วย เอ ไอ เราทั้งหมด
อืม
อาจจะจะไม่ได้ใช้ ChatGPT ตัวเดียวอาจจะใช้หลายๆตัวนะครับ
น่าสนใจมาก
ใช่ครับแต่เบื้องหลังเนี่ยก็คือ เอ ไอ ทั้งหมดครับ
น่าสนใจมากโอ้โหนี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเป็นการ jump start นะแวดวงนี้นะครับจริงๆในไทยเราเนี่ยมีนักวิชาการสายหุ่นยนต์มากมาย
ใช่ครับ
นำธงมานี่ผมยังจำได้ดรชิดเหล่าวัฒนา
ครับ
ซึ่งก็เป็นบุคคลที่ทุกคนนี่ต้องยอมรับเลยว่าแกแกปูชนี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แกนำธงมา
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ดรชิดยังคงคลั่งไคล้หุ่นยนต์อยู่
ใช่ครับ
แต่ภาพวันนั้นกับภาพวันนี้วันนี้ใกล้สุดเท่าที่โลกเคยเคลื่อนตัวมา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เราจึงไม่ต้องสร้างจากศูนย์แล้ว
ใช่ครับ
เรามาใช้ Unitree ซึ่งเขามีลายผลิตหุ่นยนต์แล้วเราค่อย
ครับ
on top ด้วย system ของเราที่เกิดจากความคิดคนไทยเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากจะให้มันทำอะไรได้เราค่อยเพิ่มเติมจากไอ้สิ่งเดิม
ครับ เป็นการพัฒนาต่อยอดขึ้นไปอะครับ
นี่คือการแข่งขันกีฬาหุ่นยนต์ครั้งแรกในประเทศไทย เราไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะมีศักยภาพและมีประสิทธิภาพมากถึงขนาดที่มาแข่งกีฬากันได้ มันเป็นเครื่องพิสูจน์เลยนะครับว่าหุ่นยนต์ทุกวันนี้ถูกพัฒนาไปเยอะมาก และหัวใจสำคัญที่ทำให้หุ่นยนต์พัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วคือ เอ ไอ ครับ อีกหน่อยเนี่ยเราเตรียมรับสิ่งนี้ได้เลยครับ อนาคตได้เดินทางมาถึงแล้วครับ
ความเจ๋งคนนี้ได้มาสองเหรียญนะครับและนี่คืองานแรกของประเทศไทยที่มีการเอาหุ่นยนต์มาแข่งขันกันจริงๆเนี่ยนะครับงานแรกครั้งแรกของประเทศไทยและนี่คือจุดก้าวเริ่มต้นของเทคโนโลยีล้ำๆของประเทศไทยเราครับผม
ความเจ๋งของงานนี้เองเนี่ยอย่างแรกก็คือมันเหมือนกับความฝันของเราเป็นจริงครับเราเห็นว่าหุ่นยนต์เองเนี่ยออกมาแข่งขันกีฬาได้ออกมาทำงานแทนตัวคนได้ซึ่งในอนาคตแน่นอนครับการเคลื่อนไหวหรือว่าโปรแกรมรวมถึงระบบ เอ ไอ ก็จะมีความฉลาดและก็ซับซ้อนมากขึ้นก็น่าจะทำให้การแข่งขันกีฬาหุ่นยนต์แบบนี้สนุกมากขึ้นครับ
<laughs> โอ้โหสองเหรียญทอง แม้ไม่ใช่ทองอลาม แต่ทองแดงก็ยังดีนะครับ สนุกจริงๆฮะวันนี้ Sport Day เอ ไอ นะครับ นี่คือภาพที่เราเห็นชัดเจนเลยว่า เอ ไอ กับ robotic หรือหุ่นยนต์เป็นเรื่องเดียวกันจริงๆ แล้วก็ไปไกลกว่าที่คิดนะครับ วันนี้เราเห็นภาพว่าแข่งขันกีฬาแบบมนุษย์ทำได้นะ ฉะนั้นมันยังทำได้ไม่เท่ามนุษย์ในแง่ความรู้สึกอารมณ์ อีกหน่อยถ้ามัน advance กว่านี้เราจะเห็นกีฬาที่มันแข่งกันเนี่ยเป็นกีฬาที่มนุษย์ทำไม่ได้ฮะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มัน no boundary แล้วก็ตามที่คุณโย่งนะครับ ซี อี โอ ของทาง Systronics เนี่ยเขาวาดวิสัยทัศน์ไว้นะฮะเหม็นร้อนหนาว แล้วก็อีกอันหนึ่งความเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่ มิตินะฮะที่มาแทนมนุษย์หรือมาทำให้มนุษย์เนี่ยยกระดับขึ้นไปทำในสิ่งที่ไม่ต้องเสี่ยงภัยขนาดนั้นนะครับ วันนี้เป็นปฐมบทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ดีใจที่ Unitree นะครับซึ่งเป็นแบรนด์หุ่นยนต์ระดับโลกเนี่ยเข้าไทยนะโดยความร่วมมือจาก Systronics แบบนี้นะครับ ในอนาคตจะมีหุ่นยนต์อะไรอีกติดตามให้ได้ เพราะว่าเรื่องนี้พอมันไปปุ๊บมันจะไปสุดและหยุดไม่อยู่แล้วนะครับ นี่แหละครับยุคสมัยแห่งหุ่นยนต์ Welcome to the era.